ถ้าสมมติเราไม่มีลูกแต่เราเลี้ยงหมาได้ไหม
哇！你เลี้ยงหมานะ你เลี้ยง做十年，这马你老了，你就去顶对。你เลี้ยงลูก十年啦，伊爱读书，你去叫物个来啊？闹伊爱来。
หมา
แต่หมามันน่ารักนะอาม่า
啊，那个钱光人啊假啊，ไม่มีขายรู้อ่ะ
น่า
อุ้ยแล้วคนแล้วถ้าลูกไม่
แล้วจะไปเลี้ยงหมายังไงเลี้ยงไม่กัน
ถ้าสมมติว่าลูกทำตัวไม่ดีอะม่า
เออ
ยังไงยังไงอ่ะ
ถ้าลูกสมมติว่าลูกลูกไปแบบว่าไปติดยาอะไรเงี้ยหมามันไม่ติดยานะอาม่า
ไม่ใช่
หมามันไม่ต้องไปเรียนหนังสือนะใช่ไหม
อ่าถูกใช่ครับ
ไม่ต้องเสียค่าเทอมอะถ้าเลี้ยงหมาแต่
ใช่
เอาลูกคิดอย่างนี้ก็ช้ำมาดิอาเข้มนะลูกทาสีเลี้ยงหมานะอาม่าดิเก๊กสิมอ่ะ
เลี้ยง
ลูกหนีหนีไปเลยออกจากบ้านไปเลยอย่างเงี้ย
ยังไงก็ไม่นี่
พูดได้ยังไง
อืมอาจจะหนีก็ได้ครับแต่หมาหมามันไม่หนีนะอาม่า
เอา ไม่หนีนะ
ถ้าถ้าลูกนี่วังซีนะอีคิดเป็นอีก็มาอีมาอีโอยพาลูกไปไปหาหมออ่ะ
กูก็เคยเห็นในคลิปวิดีโอหมามาช่วยแกะกุ้งอะ
อี
ใช่
สวมวยกันนะอีตัวนี้ตาโตโหมาแกะกุ้ง
หมาไปหมาไป